สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปหากล้วยด่างที่ฟาร์มเพียงพอครับซึ่งถือว่าพื้นที่สวนผมครับมีกล้วยหลากหลายชนิดครับแต่ไม่รู้ว่ามันมีกล้วยด่างหรือเปล่าเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้กระแสกล้วยด่างกำลังมาครับกล้วยหน่อหนึ่งราคาตั้งแต่หมื่นแสนและก็ล้านก็มีแล้วครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่บ้านจะมีหรือเปล่านะครับเพราะเนื่องจากว่าผมเองก็ยังไม่ได้สังเกตครับแต่วันนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆไปร่วมสังเกตด้วยกันครับแต่ที่แน่สังเกตง่ายสุดครับคือไอ้ต้นนี้ครับ เป็นกล้วยเตี้ย ซึ่งผมก็นั่งมองอยู่ทุกวันครับมันก็ไม่ด่างครับ ซึ่งผมจับมาใส่กระถางโดยขุดจากโคนใหญ่มานะครับเพราะนี่ว่าต้องการได้ร่มบริเวณที่นั่งเล่นตรงนี้ครับเวลาแขกไปใครมาก็จะนั่งตรงนี้ฮะมันก็เลยแดดร้อนแล้วต้นทองที่ผมปลูกไปฮะตรงนี้ฮะ มันยังไม่โตสักทีครับซึ่งปลูกไว้แทนต้นมะขามนะฮะใครบอกว่าจะปลูกต้นทองในบ้านเดี๋ยวจะดอกทองผมไม่เชื่อครับคนรวยเท่านั้นครับที่จะมีต้นทองปลูกในบ้านครับอ่ะอย่าไปสนใจครับเกี่ยวกับต้นทองตอนนี้ผมอยากได้เงินได้ทองเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปหากล้วย ด่างดีกว่าครับไปครับ นู่นนะครับ เป็นกล้วยหอมเตี้ยนะครับ ซึ่ง ไม่ด่างครับเท่าที่ดูไม่ด่างนะครับ แต่ปีนะฮะเห็นไหม เห็นครับอลังการมากครับนี่คือกล้วยหอมเตี้ยนะครับแต่ของผมอาจจะไม่เตี้ยทะเลสูงประมาณสักสองเมตรกว่าๆเพราะเนื่องจากว่าผมใส่ปุ๋ยดูแลมาดีครับ ก็ต้องคอยสังเกตว่ามันมีด่างไหมครับ อ่ะไม่มีครับเดี๋ยวยังไงไปดูตรงนู้นดีกว่าครับ ตรงนู้นมันจะเป็นสวนกล้วยทั้งหมดเลยครับรอบคะนานะครับเดี๋ยวจะเดินดูฮะ อันนี้ก็ออกไปแล้วครับ เนี่ยครับก็มองหาไปเรื่อยอันนี้เป็นกล้วยหอมทองครับ ก็ไม่มีด่างเหมือนกันครับ หน่อกำลังเยอะเลยครับ อันนี้ผม อ่ากำลังทำการขยายหน่ออยู่นะครับ นี่ก็เตี้ยครับ ตอนนี้นะครับข้าวผมกำลังจะตายครับเพราะน้ำในพื้นที่เขตอำเภอดอนพุธบ้านหมอหนองโดนไม่มีน้ำครับไม่รู้ว่าตอนนี้ข้าวจะตายหรือเปล่าตอนนี้เราไปเอากล้วยกันดีกว่าครับ อย่างน้อยเผื่อเจอสัก หน่อหนึ่งก็ จะเป็นพระคุณอย่างมากครับ ไม่มีต้นไหนสะดุดตาเลยนะครับ นี่กระด่าง แต่น่าจะด่างเพราะไม่แดดก็ยาครับ นี่ก็หอมเตี้ยครับ ด่างเหมือนกันเฮ้ยด่าง โอ้ด่างแดดครับ ไม่น่าใช่ด่างเพราะ อ่าพันธุกรรมหรือด่างเพราะมันมีความผิดแปลกนะครับ นี่ฮะกล้วยเยอะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีด่างหรือเปล่าครับถ้าเกิดมีด่างสัก หน่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วครับผมก็จะต้องมาทำการขยาย ตามสูตรของผมครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องเดินไปเรื่อยๆครับ นี่นี่เจอแล้วฮะด่างๆจะด่างหรือเปล่าครับใบสวยมากครับ เห็นไหมครับ ลาย ลายสวยครับ แต่มันจะแท้หรือจะเทียมครับ เพราะใบอื่น มันยังไม่มีการลายนะครับมีไอ้ใบนี้ยอมรับว่าลายสวยมากครับ ลายสวยนะครับ หน่ออื่นไม่มีครับ หน่ออื่นไม่มีครับ จะมีหน่อนี้ฮะลายสวยครับ แต่ผมดูในส่วนของก้าน ก้านใบแล้ว เอาจริงๆนะครับ มันไม่ลายอ่ะก้านใบเขาไม่ลายครับ กลัวจะเป็นด่างเทียมครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะรอลุ้นในส่วนของเนี่ยฮะหลอดเนี่ยฮะเดี๋ยวหลอดมันออกมาเพิ่มมันลายอีกสักสองสามใบก็มีส่วนครับก็ต้องขุดหน่อไว้ก่อนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นครับ ไม่มีเตะตานะครับ มีเจ้าหน่อเมื่อกี้ครับที่ดูเตะตาที่สุดครับ ทางนู้นก็ไม่มี ซึ่งผมก็ให้น้าสาวมาขุดหน่อไปแล้ว ช่วงหนึ่งก็ไม่รู้ว่าไปเจอหน่อด่างไปหรือเปล่าครับเดี๋ยวยังไงจะตามไปดูเขาอีกครับ อันนี้ก็ไม่ด่างครับ ถ้าเกิดด่างเมื่อกี้สวยกว่าครับ ก็มองอยู่นะครับ เหมือนมาเดินหาลอตเตอรี่อยู่ในสวนกล้วยครับ นี่ครับก็เดินก็จะมีเจออยู่หน่อเมื่อกี้ฮะที่มันดูเตะตาที่สุดครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่มีครับ อันนี้ ก็ด่างครับ แต่เป็นลักษณะยังไม่แน่ใจน่าจะด่างเทียมครับเท่าที่ดูนะครับเนี่ยฮะ น่าจะเป็นด่างเทียม อ่ะเดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าโดนขุดไปแล้วหรือยังครับถ้าเกิดมีหน่อแท้นะฮะ ก็จะมีที่นี่ครับที่ผมกำลังทดลองทำการเกษตรอยู่นะครับในแบบสไตล์ผมนะครับยังไม่ได้บอกว่าทำอะไรครับ แต่ตอนนี้มีสะดุดอยู่ หน่อนะครับ ซึ่งเป็นหน่อที่มีลวดลาย ลวดลายแต่อันเนี้ยสวยครับ อันเนี้ย ลายสวยเหมือนกับหน่อเมื่อกี้เลยครับเห็นไหมครับ นี่ฮะให้ดูใกล้ๆครับ ซึ่งแท้หรือเทียมก็ไม่รู้ครับ แต่ลายสวยมากครับ ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของ อ่า ใบใหม่นะครับที่เพิ่งแตกไปนะครับซึ่งบางคนเขาบอกให้ดูว่าแท้หรือเทียมนะครับให้ดูที่ก้านครับว่าก้านเขาลายหรือเปล่าถ้าก้านลายก็แสดงว่าเป็นแท้ครับ ผมก็พยายามสังเกตนะครับ ก็ไม่ถึงกับลายครับ แต่ใบก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตอนนี้เห็นอยู่สองใบนะฮะ ใบนี้กับใบนี้สวยแล้วครับ ลองดูที่หน่ออื่นครับ หน่ออื่นไม่มีครับ อันนี้ไม่ใช่ด่างแล้วครับดูสภาพนะครับ ขาดสารอาหารแน่ครับ นี่ฮะอันนี้ขาดสารอาหารครับไม่ใช่ด่าง อันนี้ เห็นไหมฮะ เป็นดอกเลยครับไม่ใช่ด่างครับเห็นไหมฮะใบจะเหี่ยวหมดเลยครับ นี่ฮะ ลายก็ขึ้นครับแต่เป็นด่างนะครับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ซึ่งผมได้ตัดไว้ครับเพื่อจะทำการทดลอง ทำการเกษตรในแบบ สไตล์เกษตรกรอินดี้ในคอนเทนต์ต่อไปครับเนี่ยฮะก็ถือว่า อันนี้ไม่ใช่ละใบแย่มากครับ อันนี้ก็มีลายครับมีลายเยอะอยู่เหมือนกันครับ นี่ฮะดูครับลาย ก้านมีจุดเลยครับไม่ใช่มีลายอย่างเดียวไม่รู้มันจะแท้หรือเทียม นะฮะดูครับ นี่นะฮะ หน่อ ตอนนี้ผมเจออยู่สามหน่อครับ ซึ่งไม่ได้เป็นหน่อที่ผมตัดนะครับเป็นหน่อที่มันแตกมาใหม่นะครับ ซึ่งจะเห็นอยู่สามหน่อนี้ครับ มองทางร้ายครับก็คือเขาอาจจะขาดสารอาหารหรือโดนแดดหรืออาจจะโดนละอองอ่าในการทำการเกษตรนะฮะ ซึ่งผมก็พยายามจะสังเกตให้ดีๆนะครับ นี่ฮะลายก็สวยอยู่ครับ อ่ะยังไงดีไปดูจุดอื่นครับ ไม่มีครับอ่ะเดี๋ยวไปดูทางกล้วยน้ำว้าค่อมนะครับเผื่อจะเจอด่างมั้งครับโอ้โห เมื่อกี้มะลิอ่องมาแล้วครับ อันนี้เขียวอย่างเดียวเลยครับ เห็นไหมครับไม่มีด่างสักใบหนึ่งครับ ไม่มีด่างเลย นะครับไม่ดีไม่มีใบไหนด่างเลยครับ อ่ะยังเหลือจุดนู้นอีกครับเดี๋ยวไปดูครับ ไม่เจอเลยครับ ก็ต้องดูไกลๆ อันนี้เป็นกล้วย นาคนะครับ นาคก็ไม่ด่างเลย เออถ้าเกิดนาคด่างก็จะ เป็นเงินเป็นทองเข้ามาครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆครับ ก็ยังเหลือจุดนู้นนี่ครับ ก็ยังเหลืออีกจุดหนึ่งครับก็คือบริเวณนู้นครับ ซึ่งอันนี้เป็นกล้วยที่มาปลูกใหม่ครับกับมีกอเก่าอยู่กอนู้นครับอ่ะเดี๋ยวไปดูครับ เผื่ออย่างน้อยจะเจอบ้างครับ อันนี้ไม่มีครับ ไม่มีเลยมีแต่ใบหยิกครับไม่มีใบด่าง นี่ครับก็เป็นกล้วยที่ผมปลูกใหม่ครับช่วงนี้ก็สู้น้ำไม่ได้ครับเพราะน้ำแรงมากครับเห็นไหมฮะแห้งหมดแล้ว ไม่มีครับ อันนี้เป็นมะขามเทศยักษ์นะครับได้ปลูกไว้ครับ ผมดูแล้วไม่น่าจะมีครับ นู้นก็ไม่น่ามีครับเพราะเป็นกล้วยที่ผมเพิ่งปลูกใหม่นะครับซึ่งไม่เห็นด่างนะครับ สงสัยเดี๋ยวต้องไปดูที่ อ่าสามต้นเมื่อกี้ครับสามสี่ต้นเมื่อกี้ครับว่ามันใช่หรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องไปพิจารณาอีกทีครับ ตอนนี้นะครับ เดินมาหลายจุดแล้วครับก็ไม่เจอนะครับแต่ผมอะสะดุดอยู่หน่อหนึ่งก็คือตรงนู้น อีกสามหน่อคือตรงนู้นและอีกหนึ่งหน่อครับที่เห็นว่าสวยงามก็คือ หน่อนี้ครับ ซึ่งลายสวยมากครับ ลายเหมือนกับ หินอ่อนเลยครับ ซึ่งใบตัวใบนี้ก็สวยอยู่ครับ จะต่างกับใบกล้วยทั่วไปนะครับเท่าที่เห็นนะครับ แต่ปัญหาที่ก้านเนี่ยครับ ที่เขาบอกว่ามันจะลาย มันก็ อืมจะบอกว่าลาย มันก็มีเหมือนเล่นลายครับแต่มันไม่ใช่ลายแบบกล้วยอ่าฟลอริดา หรือกล้วยด่างอันอื่นที่เขาโชว์กันครับหรืออย่างกล้วยตานีด่างครับมันจะไม่ถึงขนาดนั้นครับ แต่ใบอันนี้มันจะด่างอยู่นะฮะ อ่ะไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวรอลุ้นครับก็เดี๋ยวจะปล่อยสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวยังไงอ่าคลิปหน้า ผมจะไปหาของด่างอีกดีกว่าครับเพราะตอนนี้ไหนๆก็เป็นกระแสครับไปดูซิว่ามันมีอะไรด่างอีกบ้างครับตอนนี้นะครับกล้วยด่างหรือไม่ด่างผมก็ไม่รู้ครับเพราะเนื่องจากว่ามันต้องใช้เวลาในการดูครับแต่ที่แน่ๆผมมีโครงการที่ทำเกี่ยวกล้วยด่างในคลิปหน้าครับก็คือผมจะนำเอายางอินเดียด่างครับที่มีราคาแพงที่หลักละพันกว่านะครับก็คือต้นนี้อย่างน้อยมีพันกว่าอยู่นะครับรวมถึงยางอินเดียเขียวอีกก็ราคาก็เป็นพันนะฮะแล้วก็จะมีบอนดำครับไปปลูกถวายให้กับวัดไผ่หลิวครับซึ่งก็มันเป็นวัตถุประสงค์ครับที่ผม ตั้งใจที่จะทำครับคือบางครั้งครับเราไม่ได้มีเงินทองมากมายครับผมมีแค่ของที่ผมเก็บผมทำไว้อันไหนที่มันพอแบ่งได้ก็แบ่งบุญไปครับก็คืออย่างน้อยผมก็ได้บุญในแบบของผมครับก็คืออย่างน้อยใครผ่านไปมาก็ได้เห็นครับแต่ไม่รู้ว่าจะหายหรือเปล่าครับ สำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับแล้วยังไม่ได้กดติดตามผมยังไงกดติดตามได้ที่ช่องสตูดิโอเพียงครับจากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นรูปกระดิ่งให้เพื่อนๆเข้ากดที่รูปกระดิ่งครับเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้กำลังใจผมเกษตรกรอินดี้ในการคิดคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปครับก็ยังไง ฝากกดไลค์นะครับและกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ